สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพยากรณ์ดวงชะตาของเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็ใส่ชุด ให้เข้ากับธีมหน่อยนะครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ ผมก็ปีใหม่ไทยเนี่ยดวงดาวก็โยกย้ายอยู่สามดวง วิธีการนับปีใหม่ไทยนับวันสงกรานต์เนี่ยเขาก็ดูจากดาวอาทิตย์ว่าโยกย้ายไปวันไหนเวลาไหน นั่นก็คือการเข้า สงกรานต์เขาจะมีวันเถลิงศก วันสงกรานต์ วันมหาสงกรานต์โดยใช้ดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นการเคลื่อนผ่านเพราะสงกรานต์แปลว่าเคลื่อนผ่าน สมัยก่อนก็มีมกรสังกาติก็คือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ส่วนของเราเนี่ยสงกรานต์เนี่ยนะครับ เมษสังกาติก็คือดาวอาทิตย์เข้าสู่เมษก็เป็นวันประกาศปีใหม่สงกรานต์ที่มาที่ไปพอสังเกตให้ทุกคนได้รับทราบกัน สำหรับดวงดาวเนี่ยในเดือนนี้โยกย้ายอยู่สามดวง ดวงแรกคือดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเรียกว่าเข้ามาปุ๊บดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิดเลยในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที ตามต่อมาด้วยตัวของดวงดาวพระพุธในวันที่สิบเอ็ดเมษายนดาวพระพุธจะเป็นปะละนิด ดูเหมือนอ่อนกำลังแต่พุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซาม ท่านใดที่มีดาวพระพุธที่อยู่ในตำแหน่งยงยศแบบนี้ก็สามารถส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรนะครับและตัวเราเองขี้หลงขี้ลืมไหมเพราะดาวพระพุธอ่อนกำลังเขาว่าขี้หลงขี้ลืมหรือว่าดาวพระพุธ อยู่ตำแหน่งนี้เป็นคนที่ความจำดีและแม่นผมเคยเจอหลายคนดูเหมือนอ่อนกำลังดาวพระพุธนี้แต่กลับแม่นยำจำได้ดี มันกลับกลายเป็นว่าดาวยงยศกลับมีผลในการพยากรณ์ร่วมด้วยเช่นกันและสุดท้ายคือดาวพระอาทิตย์ก็คือย้ายเข้าสู่เรียกว่าเป็นช่วงสงกรานต์ก็คือวันที่สิบสี่เมษายนดาวอาทิตย์จะเป็นมหาอุดเวลา ตีสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปตามตำราก็จะเป็นเปลี่ยนนางสงกรานต์นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยนางสงกรานต์ในปีนี้เสวยภักษาหารอะไรถือขันอะไรขี่ทรงอะไรมามันก็จะมาจากตรงนี้ส่วนหนึ่งนี่แหละครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวพอสังเขปนะครับให้ทุกคนได้ รับชมรับทราบพอรู้กันก็ถือว่าอวยพรอำนวยอวยชัยปีใหม่ ของไทยนี้นะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีของท่านทุกสิบสองลัคนาราศีก็ขอให้มันผ่านพ้น แล้วก็หายมาลายหายไป แต่สิ่งไหนที่ทำแล้วดีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยรุ่งโรจน์และมีแต่ความสุขความเจริญอยากมีลูกก็ขอให้ได้ลูกอยากมีหลานก็ขอให้ได้อุ้มหลานอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษของเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเวลานี้เนี่ยผมว่ามีแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านช่องห้องหับที่ดินถิ่นฐานสักหน่อยหนึ่ง เพราะดาวดวงชะตาของคุณเนี่ย ไปข้องเกี่ยวพัวพันนัวเนียกันอยู่ อาจจะห่วงเรื่องครอบครัวห่วงเรื่องสร้างบ้านเรื่องของซื้อรถใหม่ต่างๆในระยะเวลาช่วงนี้ผมว่ามีแนวโน้มในเดือนนี้ดูดีๆนะครับ แต่แน่นอนบางคนก็อยู่ในช่วงเดินทางคุณก็อาจจะกลายเป็นว่ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดก็ได้ อยู่ต่างจังหวัดก็กลับมาหาเยี่ยมบ้านเกิดก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากใครที่กำลังอยากจะซื้อบ้านหรือขายบ้านใดๆก็ตาม ถ้าเป็นคนลัคนาเมษในช่วงเดือนนี้เนี่ยที่ดีที่สุดก็คือช่วงของตำแหน่งเนี่ยเช่นใกล้แหล่งน้ำเช่นใกล้แม่น้ำปิงวังยมน่านใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาใกล้แม่น้ำโขงต่างๆใดๆขอให้มีถิ่นฐานสถานที่ใกล้แหล่งน้ำจะเป็นการเสริมอำนวยอวยชัยโชคลาภของคุณตลอดเดือนนี้เพิ่มเติมขึ้นเหมือนกันนะครับหรือใครกำลังพาไปท่องเที่ยวไม่รู้จะไปไหนอ่านอย่างน้อยไปที่ตากอากาศใกล้ทะลงทะเลใกล้บางแสนชายหาดระยองหาดแม่ลำพึงแล้วแต่ได้หมดแต่ขอให้มีความเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำจะน้ำจืดน้ำเค็มขอให้มีไว้ก่อน อันนี้ถือว่าเหมาะสมกับดวงชะตาในเรื่องของงานผมว่าเรื่องของโปรจงโปรเจกต์ต่างๆที่ผ่านมาดาวเสาร์เนี่ยเจอดาวพระพุธได้คู่สมพลผมว่ามีกำลังโปรเจกต์โครงการโปรเจกต์ระยะยาวการพูดจาเนี่ยนะครับการเสนอโปรเจกต์โครงการผมว่าดียาวนานต่อเนื่องจนถึงนะครับของช่วงวันที่สิบเอ็ดแต่หลังจากนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำจาใดๆต่างๆต้องดูนิดนึงในเรื่องของการหยิบยื่นเงินทองเขาเรียกว่าผลประโยชน์แลกเปลี่ยนอาจจะซิกแซกเกิดขึ้นตำราโบราณเขาเรียกว่าใต้โต๊ะหรือได้มาไม่ชอบแต่ยุคสมัยใหม่เท่าที่เจอเขาบอกเงินซิกแซกเงินลัดขั้นตอนจะเข้ามานัวเนียพัวพันกันหน่อยขอให้ดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดสุริยุปราคาเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาเดี๋ยวเอฟเฟกต์ในเดือนนี้จะมา ถ้าเกิดว่านะครับยังไม่ได้ทำถือเป็นโชคดีไปแต่ถ้าใครทำขอให้ระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวเอกสารเอกสารต่างๆเนี่ยมันจะผุดไปผุดมาแล้วเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเอาในเรื่องของความรักผมว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าโสดอยู่กลับเป็นโชคดีไปแต่ถ้าใครมีความรักอยู่แล้วระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวคู่ครองความรักมันอยู่ในมุมที่หลบที่ซ่อนแปลว่ายังไม่มีการเปิดตัวหรือคบต้องค่อยๆแอบแอบนั่นย่อมแปลว่าคุณอาจจะมีใครก็ตามนะครับถ้าใครที่โสดอยู่มีคนเข้ามาควรตรวจเช็คตรวจสอบให้ดีๆเพราะเขาหรือเธอเหล่านั้นอาจจะมีคนของเขาของเธออยู่แล้วอาจจะมาแอบแอบหลบๆซ่อนๆโดยที่ไม่บอกคุณอย่าได้เร่งรีบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่องของความรักจะไปผ่านพ้นโพยภัยและดีจริงๆต้องมิถุนานู่นเลยในเดือนนี้ขอให้ระมัดระวังไว้ก่อนแต่อย่างว่านะครับเรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจ แม้คนจะเตือนไว้แต่ใครก็อยากลองอันนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆใช้เวลาพิสูจน์เอาแล้วกันนะครับผมว่าจะค่อยๆอยู่ในจังหวะจับโคนต่อเนื่องกันไปส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยใดๆเนี่ยตามพื้นของดาวจรเนี่ยผมว่าชาวลัคนาราศีเมษไม่น่ามีเหตุใดๆให้น่ากังวล อย่างมากนะครับถ้าจะระมัดระวังจริงๆก็ระวังเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองหรือเป็นไข้ตัวร้อนนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองช่วงหลังจากครึ่งเดือนไปแต่ครึ่งแรกไม่น่าห่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยแบบตัวร้อนนิดๆหน่อยๆหรือใจร้อนขึ้นทำอะไรก็เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นแค่นั้นที่เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังอันนี้ก็คือดวงดาวของท่านที่เกิดในลัคนาอยู่ที่ราศีเมษของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ